ไหมหมอการันตีได้ป่ะว่ามันหายขาดได้จริงๆนะคะดรีมก็ต้องบอกไปตามตรงตามซื่อๆเลยค่ะว่าฝ้ากระจุดด่างดำเลเซอร์ทายากินยา ฉีดยาทำมาสารพัดแล้วหมอทำไมมันไม่หายสักที ว่าการรักษาที่มันยั่งยืนเนี่ยมันคงจะไม่ใช่คิดแค่ว่าเราจะทำยังไงกับเจ้าตัวเมลานิน หรือว่าเจ้าตัวเม็ดสีเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเราจะต้องนะคะไปเพ่งเล็งค่ะที่ต้นเหตุค่ะ ว่าไอ้เจ้าโรงงานผลิตเนี่ยแหละคือ melanocyte เนี่ยแหละที่มันผิดปกติไปนะคะ เราจะทำยังไงให้โรงงานนั้นนะคะ กลับมาเป็นโรงงานที่มันไม่ติงตองไม่บอง ถูก reprogram ใหม่ค่ะ set up ระบบใหม่หมดเลยนะคะ เป็นโรงงานที่มีคุณภาพค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ผลิตเม็ดสีที่มันมีคุณภาพอย่างที่เราต้องการไง ดังนั้นสิ่งที่ Dream กำลังจะพูดต่อไปนี้นะคะ เป็นการทดลองโดยส่วนตัวของ Dream เองนะคะ
และนี่นะคะคือผลลัพธ์ที่ดรีมทดลองกับตัวเองนะคะ มาเป็นระยะเวลาเกือบ 2 ปีนะคะ
นี่เลยค่ะ Dream จะมีกระเนื้อนะคะ ที่เรียกว่า seborrheic keratosis นะคะ
เพราะว่า Dream นะคะอยู่ในวัย 30 กว่า up แล้วนะคะ ซึ่งเป็นวัย perimenopause แล้วนะคะ ทาง anti aging บอกว่าเราคือหญิงก่อนหมดประจำเดือนแล้วนะจ๊ะ
ฉะนั้นใคร 35 ปี up นะคะ ก็จะเจอสภาวะของ aging process มาเข้าอย่างจังเลยค่ะ Dream เริ่มมี aging spot นะคะ นี่เป็นชื่อสามัญค่ะเรียกทั่วๆไปนะ ไอจุดด่างดำที่เกิดมาตามความแก่นะคะ แต่ว่าถ้าอันนี้โฟกัสเข้าไปค่ะ อันนี้มันคือประเภทของ seborrheic keratosis นะคะ ก็คือเป็นกระเนื้ออ่ะพูดง่ายๆค่ะ ปัจจัยที่กระตุ้นหลักๆเลยนะคะ ก็คือแสงแดดค่ะ และความแก่นะคะ แล้วกระเนื้อที่ดรีมสังเกตเห็นนะคะ คือมันไม่ได้งอกออกมาเป็นติ่งเป็นนูนแบบชัดเจนนะคะมันจะเป็นลักษณะนูนต่ำๆอะค่ะ ดังนั้นแล้วค่ะ ไอการที่แบบมันนูนต่ำๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้พวกกลุ่ม CO2 เลเซอร์นะคะ หรือว่าเลเซอร์ที่มันสามารถจี้ได้นะคะ ขุดออกมาได้เนี่ย มีหวังค่ะ หน้าเป็นหลุมแน่ๆนะคะ เพราะว่ามันมีความนูนต่ำไง เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะไปขุดมันนะคะ และจะทำอะไรได้ล่ะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะดรีมก็เลยต้องไปมองหาค่ะเจ้าเลเซอร์นะคะ กลุ่มที่มันสามารถนะคะลดเม็ดสีได้นะคะ จะใช้แบบ 532 นาโนเมตรนะคะ พวกเลเซอร์กลุ่ม Q Switch นะคะ หรือว่า Picosecond Laser อะไรแบบนั้นดีไหมนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ดรีมบอกว่าอยากลองมากกว่าก็คืออยากลองศาสตร์ regenerative medicine นี่แหละค่ะ ที่แนวคิดของ Dream ที่ไปหยิบเอาเครื่องมือของ resurfacing device นะคะ หรือว่าเครื่องมือปรุงผิวใหม่เอามาลองใช้ซิฉันไม่ได้ต้องการโฟกัสแต่ว่าจะไปลดเม็ดสีอย่างเดียว ตัวเมลานินอย่างเดียว ฉันต้องการที่จะไปเล็งนะคะ ไอ้เจ้าตัว melanocyte เลยค่ะ ที่มันผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนนะคะ กลายเป็น melanocyte ตัวใหม่ที่มันไม่ทำงานผิดเพี้ยนแบบนี้ได้ไหมดรีมเลยทำการใช้โปรแกรมนะคะ Dream Resell Therapy ของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ก็ทำไปแล้วทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะคะ กระของ Dream นะคะ มีความนูนนะคะ เป็นนูนต่ำๆขึ้นมาแล้วก็จุกเกาะกันเม็ดสีแบบว่าแน่น ๆนะคะ
คล้ายๆกับ ลักษณะของเหมือนเราดูแผนที่โลกอะค่ะ แผนที่ประเทศต่างๆนะคะ ขอบขยิกขยักนะคะ เกาะกันเป็นแผ่นแบบนั้นเลยค่ะ
ทำการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ไป 1 ครั้งนะคะ ใช้จำนวน 5 ล้านเซลล์ค่ะ เป็นเซลล์ชนิด Live Stem Cell ปกตินะคะ หรือว่า Mesenchymal Stem Cell หรือว่า MSC นั่นแหละค่ะ ไอ้เจ้าแบ่งเก่งแต่แบ่งมั่ว
ใครที่เคยฟัง Stem Cell 101 ก็จะเข้าใจแล้วนะคะ
รีบปลูกถ่ายไป 1 ครั้งค่ะ แล้วก็ร่วมกับการใช้ cell mediators นะคะ เป็น growth factors ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะดรีมก็ทดลองค่ะทำอีก 2 ครั้งนะคะ ก็คือลง resurfacing device และพร้อมกับใช้ cell mediators นะคะ ที่เป็น growth factors ค่ะ ถัดมาค่ะ เราก็จะเห็นว่าโอ้มันค่อนข้างจางลงเยอะมากๆแล้วนะคะ ไปต่ออีกไหมคะ ไปต่อค่ะ พอมาในปีนี้นะคะดรีมก็เริ่มต้นปีนี้นะคะ ด้วยการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งคราวนี้เราอะค่ะ advance มากขึ้น ไม่ได้ใช้เซลล์ชนิดเดียวแล้วนะคะ ก็คือเราใช้เพิ่มเซลล์อีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็น Live Stem Cell Plus นะคะ หรือ Progenitor Cell นะคะ ซึ่งเป็นเซลล์ที่มันแบ่งไม่มั่ว แต่แบ่งไม่เก่งนะคะเราใช้ตัวนี้ไป 5 ล้านเซลล์ค่ะ แล้วก็ยังคงใช้นะคะ เจ้าเซลล์ตัว MSC หรือว่า Live Stem Cell รุ่นปกตินะคะ อีก 5 ล้านเซลล์ค่ะ ก็แปลว่าเป็น5บวก5รวมกันเป็น 10 ล้านเซลล์นะคะ และก็ใช้ cell mediator ร่วมกันด้วยค่ะ ก็คือ growth factors นะคะ ซึ่งก็จะเห็นนะคะว่า โอ้โห มันดีมากๆเลยนะคะ ไอช่วงตรงกระเนื้อของหมอดรีมเนี่ยแทบจะไม่มีความนูนแล้วเลยค่ะ จาก 3 มิติกลายเป็น 2 มิติแล้วนะคะ แล้วก็จำนวนเม็ดสีที่เราเห็นนะคะ มันจางลงอย่างชัดเจนค่ะ เอาอีกไหมคะ เอาอีกค่ะ Dream นะคะ ก็เลยทำการกระตุ้นเซลล์นะคะ จากที่เราค่ะ ปลูกถ่ายเซลล์ไปแล้ว เราก็เลยนะคะทำการค่ะกระตุ้นเซลล์ให้เจ้าสเต็มเซลล์ที่เราปลูกถ่ายไปมันตื่นตัว excited ขึ้นอีกนะคะ โดยการที่ลง resurfacing device ค่ะ ปูผิวใหม่ไปอีกค่ะ แล้วก็จับยัดไอ้พวก cell mediator เข้าไปอีกค่ะ ในครั้งแรกนะคะ Dream ใช้ cell mediator นะคะที่เป็น growth factors เหมือนเดิมเลยนะคะ 1 ครั้งค่ะ เสร็จปั๊บค่ะประเทศไทยของเรานะคะ สามารถนะคะ สร้างเจ้า exosome ที่เป็น exosome ในลักษณะของ fresh frozen ได้แล้วนะคะดรีมก็เลยนำเอามาใช้นะคะ ลองดูซิลองมาทดแทนใช้แทนเจ้า growth factors มันจะเป็นยังไงนะคะ ก็เลยลองไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ โดยการใช้ baby exosome นั่นเองนะคะ ก็คือ iDream Resell ของเรากับกระบวนการกระตุ้นสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ เราทำไปทั้งหมด 6 ครั้งค่ะ และผลที่ได้รับเป็นอย่างไรคะ คือมันชัดเจนมากเลยค่ะ
เวลาที่คนไข้เข้ามาหาดรีมที่คลินิกนะคะดรีมก็จะให้ดูรูปค่ะที่เป็นรูปของดรีมก่อนทำอะค่ะของปีที่แล้วเนี่ยแหละ ให้ดูนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับหน้าจริงนะคะ ให้น้องเขาดูของจริงเลยค่ะว่ากระเนื้อของหมอดรีมเป็นอย่างไรแล้วนะคะ น้องก็บอกว่า มอแทบมองไม่เห็นแล้วอ่ะเออนะคะ ทุกคนจะพูดแบบนี้หมดเลยค่ะ
ทฤษฎีนะคะที่ดรีมตั้งเอาไว้ว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรานะคะ ไปโฟกัสการรักษาเรื่องของเม็ดสีค่ะ ในที่ตัวเซลล์ เราไม่ได้เพ่งเล็ง แต่ว่าเราจะไปทำลายล้างเม็ดสีอย่างเดียวและโฟกัสไปในเรื่องของเซลล์ เซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยนะคะ ปรับเปลี่ยนโรงงานสมัยเลยค่ะ สร้างผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนผิวเก่าๆไปเลยนะคะดรีมว่ามันน่าจะมีส่วนนะคะที่ทำให้ผลการรักษาของเราค่ะ มันยั่งยืน ก็คือมีโอกาสที่ว่าฝ้ากระจุดด่างดำอะไรพวกนี้ aging spot ต่างๆ นานานะคะ มันน่าจะหายขาดได้นะคะ
โดยที่ถ้าคนถามดรีมว่าอะแล้วหมอมันหายขาดได้จริงไหมหมอการันตีได้ป่ะว่ามันหายขาดได้จริงๆนะคะดรีมก็ต้องบอกไปตามตรงตามซื่อๆเลยค่ะว่า
ดรีมการันตีไม่ได้หรอกนะคะว่ามันจะหายขาดไปจริงๆไอ้ตรงเนี้ยค่ะ เพราะดรีมยังไม่ตาย
ถูกไหมคะตราบใดที่ดรีมยังมีลมหายใจอยู่นะคะดรีมก็ยังต้องคงทดลองต่อไปค่ะว่า
มันไม่กลับมาเนี่ยนะคะ มันก็มีแนวโน้มว่ามันจะหายขาดได้ค่ะ ดูได้ในระยะเวลาเกือบ2 ปีเนี่ยแหละค่ะว่ามันมีแต่จางลงจางลงและจางลงไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีการกลับมาเข้มขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยค่ะดรีมถึงได้บอกว่าเราสามารถ assume ได้เลยนะคะ จาก plan of treatment ที่ดรีมสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะว่ามันมีแนวโน้มล่ะ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะทำให้รอยโรคพวกนี้จากที่ว่ารักษายากไม่หายขาด อาจจะหายขาดได้ก็ได้นะ มันไม่มี rebound effect เนี่ยแหละค่ะ ซึ่ง rebound effect นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้คนรักษาฝ้ากระจุดด่างดำอะไรพวก aging spot อะไรพวกนี้นะคะ ทุกข์ใจมากค่ะ ท้อใจมาก เพราะว่าเสียเงินเป็นหลายบาทมากนะ
บางคนเสียเป็นล้านล้านล้านแล้วด้วยนะคะ
ก็ยังวนลูปกลับมาที่เดิมค่ะ ดรีมก็เลยมาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ในการเคลมว่าจากประสบการณ์จริงของ Dream เองเนี่ย เมื่อใช้ regenerative medicine เข้ามารักษาร่วมด้วยแล้วเนี่ยนะคะ ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ
จะบอกว่าร่วมด้วยก็ไม่ได้เพราะว่าดรีมก็ไม่ได้ทำพิโก้ไม่ได้ทำคิวสวิตไม่ได้ทำอะไรด้านกินยงกินยาอะไรก็ไม่ได้กินนะคะทายาก็ไม่ค่อยทาด้วยขี้เกียจนะคะหมอเองขี้เกียจเลยเห็นไหมเออค่ะเนาะก็
ดูดีค่ะ เขาเรียกว่ารีวิวจากผู้ใช้งานจริงที่เป็นหมอเองและเป็นคนไข้เองในตัวค่ะ